คะแนนบอก นะครับมันจะมีคะแนนบอกทั้งหมดเลย นะครับแม้กระทั่งกาแฟของร้านฝ้ายเงินเนี่ยก็มีคะแนนบอกด้วยนะครับคะแนนเกิดขึ้นเท่าไหร่ก็แล้วแต่ที่ลูกค้าเหล่านี้มาซื้อสินค้าอยู่ใน moomall แล้วร้านฝ้ายเงินเนี่ยเอาตัวเองเนี่ย มาเป็น pacer ด้วย นะครับไม่ได้ขายแค่สินค้าเอาแค่ยอดขายอย่างเดียวนะครับลูกค้าเหล่านี้มาซื้อสินค้าใน moomall เท่าไหร่ก็แล้วแต่ มันจะคืน 90% ไปให้กับร้านฝ้ายเงินด้วย แบบนี้ดีไหมครับ
ดี
ยื่นเอกสารไปแล้วเมื่อเช้านี้ นะครับ แล้วจะทำการตลาดแบบไหน นะครับ pacer เองนะครับใครที่เป็น pacer แล้วนะครับ pacer เนี่ยแหละครับก็คือผู้บริโภคร้านฝ้ายเงินทำหน้าที่เป็นทั้งเจ้าของแบรนด์เป็นทั้งผู้บริโภคด้วย เพราะร้านฝ้ายเงินก็ต้องซื้อยาสีฟันถูกไหมก็ต้องซื้อยาสระผมถูกไหมครับ ผู้บริโภคก็คือ pacer เนี่ยครับ จะเป็นรีวิวเวอร์ให้ก็คือจะเป็นผู้รีวิวโดยอัตโนมัติเลยนะครับแล้วรีวิวผ่านอะไรครับ ใครไม่มีไลน์บ้างยกมือขึ้น ยกมือ ใครไม่มี Facebook บ้างยกมือขึ้น มีแน่นอนถูกไหมนี่แหละครับก็คือ pacer เนี่ยจะทำการรีวิวผ่านโซเชียลมีเดีย โซเชียลมีเดียก็คือ Line Instagram Facebook อะไรต่างๆที่เราใช้กันอยู่เนี่ยครับ YouTube นะครับ TikTok เนี่ย ใครไม่รู้จัก TikTok บ้างตอนนี้ นะครับเมื่อคืนนี้ผมก็เพิ่งเริ่มเล่น TikTok นะครับ แล้ว moomall ยังมีช่องทางในการที่ทำการตลาดให้นะครับเรามี ช่องทางก็คือเป็น moomall Official แล้วก็ Community คือเรามีสังคมของ ออนไลน์เรานะครับให้แบรนด์เนี่ยสามารถเดี๋ยวเราก็จะทำให้แบรนด์เนี่ยทำคลิปวิดีโอเอาสินค้าเข้ามาโฆษณาอยู่ในช่องทางของเราได้นะครับแล้วเราก็โฆษณาให้ด้วยตอนนี้นะครับนี่คือช่องทางของ moomall และเดี๋ยวเราก็จะมี YouTube มีช่องทางอื่นๆที่เราจะทำให้กับแบรนด์ต่างๆด้วยโดยที่แบรนด์ไม่ต้องเสียอะไรเลยนะครับและคนที่แชร์ก็คือพวกเรานี่แหละที่อยู่ในห้องนะครับและที่สำคัญคือตอนนี้ moomall เปิดได้เพียงแค่ ประมาณสัก2เดือนเรามี pacer แบบนี้อยู่ประมาณ 20,000 รหัส นะครับ 20,000 กว่าคนแล้วนะครับณวันนี้ยังไม่ได้อัปเดตผมอัปเดตเมื่อประมาณสัก2วันที่แล้วประมาณ 20,000 เรามี user นะครับเรามี user อยู่ที่ยังไม่ได้เปลี่ยนตัวเองเป็น pacer เนี่ยนะครับอยู่ประมาณ 100,000 รหัสตอนนี้ นะครับที่เขากำลังจับตามองอยู่ว่านะครับเขาจะซื้ออะไรดีเขาจะไปทำงานกับใครนะครับและคนที่ยังไม่รู้จัก moomall อีกกี่ล้านคนครับตอนนี้ประชาชนคนไทยมีกี่ล้านครับ 70 ล้านนะครับเมื่อวานอาจารย์ป้อมบอกว่า คนที่อายุเกิน18ประมาณเท่าไหร่ครับ ประมาณ50 ล้านเนาะ50 ล้านคนที่สวัสดีครับคนที่รู้จัก moomall เพียงแค่100,000ตอนนี้ที่เป็น pacer แค่ 20,000 เห็นอะไรไหมครับ เห็นเครือข่ายผู้บริโภคขนาดใหญ่ไหมครับที่เรากำลังจะชวนกันเข้ามาอยู่ในสังคมออนไลน์ของ moomall ตอนนี้ นะครับ และที่สำคัญคือ เนี่ยครับนี่ก็คือ pacer 1คนเวลาเขาใช้อะไรดีเขาก็จะออกมาเนี่ยเนียนมาก MP สูงด้วยนะครับเขาก็ที่ผมบอกไงเขาจะมีความจงรักภักดีในแบรนด์ ที่ไม่ใช่ของเขาเลยแต่เขาก็ออกมารีวิวให้ เห็นไหมครับก็มารีวิวให้เนี่ยออกมารีวิวให้ ออกมารีวิวให้นะครับซื้อข้าวเห็นไหมเนี่ย ชาวบ้านธรรมดาซื้อข้าวไปก็ออกมารีวิวให้ ออกมารีวิวให้เห็นไหมครับเนี่ยซื้อหมอนไปนะครับผมซื้อหมอน ไม่รู้ว่าจะใช้ดีขนาดนี้ลองซื้อไปดูผลปรากฏว่าลูกแย่งไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปซื้อใหม่ลูกบอกป๊ามันนอนนิ่มมากเลยหนูชอบหนูขอเป็นของตัวเอง <laughs> เป็นหมอนยางพารานะครับ เนี่ยรีวิวให้แบบนี้ครับรีวิวให้เห็นไหมครับลองดูอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ เรามีซิมเน็ตด้วยนะ ใช้โทรศัพท์เราได้ตังค์ซิมเน็ตนี้อันนี้โปรโมทเลยแค่ 2,940 บาท 1 ปีนะครับสัญญา 1 ปี โทรฟรีทุกเครือข่าย นะครับไม่จำกัดด้วย แต่ว่าเขาขอแค่ว่าถ้าจะคุยจีบกันก็30 นาทีระวาง ถ้าจะคุยธุรกิจก็30ระวางแล้วโทรใหม่30 นาทีระวางแล้วโทรใหม่แต่โทรได้ตลอดทั้งวันเลยโดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย ผมว่ามันดีมากเลยนะสำหรับการติดต่อธุรกิจใครที่มีธุรกิจที่ต้องใช้โทรศัพท์เยอะๆครับเล่นเน็ตไม่จำกัด จำนวนชั่วโมงใช้ไปเลยครับ
ไม่ลด speed
ไม่ลด speed ด้วยนะครับเนี่ยโคตรคุ้มเลย 2,900 ตกเดือนเท่าไหร่นะประมาณ
245 บาท
นะฮะแม่นมาก245 บาทนะครับ เนี่ยก็รีวิวให้ไหมครับ คนนี้เขาไม่ใช่สินค้าของเองนะครับคนนี้เป็นเจ้าของไอศครีมแต่ก็มารีวิวให้เพื่อนเห็นไหม หอมเบอร์รี่มากดื่มง่ายรสชาติอร่อยละลายง่ายนี่หมอก็ถืออยู่นะครับรีวิวให้นี่ครับนี่เป็นเจ้าของเป็นสินค้าไอศครีมไอศครีม ใครจะเชื่อตอนแรกผมก็ไม่เชื่อนะ ว่าไอศครีมสามารถส่งถึงทั่วประเทศได้แค่1วัน
ตู้เย็นห้องเย็นอ่ะ
ใช่เขา
เคอรี่ห้องเย็น
ใส่โฟมเนี่ยครับแล้วก็ ใครไม่เชื่อลองสั่งดูก็ได้วันนี้ นะครับทำธุรกิจได้ด้วย1,000 กว่าบาท อร่อยด้วยใช่ไหมสั่งแล้วใช่ไหมน้ำพัดสั่งแล้ว นะครับผมก็ไปแอบกินของเขาวันนั้นเขาไปที่บริษัทในกล่องนี้แหละเนี่ยอันเนี้ย <laughs> ผมเป็นนักชิม แพ็คไปนะครับ น้องพัดมันถึงบ้านเราอ่ะมันยังแข็งอยู่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะมันยังเป็นเกล็ดน้ำแข็งอยู่เลยค่ะ
ยังเป็นยังเกล็ดน้ำแข็งอยู่อ่ะ มันเหลือเชื่อมากเลยอ่ะ นะครับนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในโลกปัจจุบันเนี้ยนะครับ สั่งไอศครีมได้ทำธุรกิจด้วยกินไอศครีมได้ทำธุรกิจนะครับก็จะมารีวิวให้นะครับจะมีคนรีวิวให้เห็นไหมครับ รีวิวให้รีวิวให้เนี่ยเด็กก็มารีวิวให้แต่เด็กทำธุรกิจไม่ได้นะครับช่วยพ่อแม่ได้นะครับช่วยพ่อแม่เวลาคนสูงอายุอ่ะนะครับช่วยคีย์ช่วยอะไรได้นะครับคนทำธุรกิจกับเราต้องอายุ18ปีขึ้นไปนะครับนี่วันนั้นผมกินเห็นไหมอร่อยมากทุเรียน ครับ
ผู้ซื้อไม่จำกัดอายุ
ไม่จำกัดอายุครับซื้อได้
ซื้อ user ได้
ใช่ user ได้นะ รีวิว เนี่ยครับรีวิวนี่เป็นไง <laughs> มี นะครับ รีวิวเยอะมากเลยอ่ะ ใช้ดาวนี่ก็ทำธุรกิจได้ด้วยนะครับ ใครใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับดาวนี่ก็ซื้อได้นะครับทำธุรกิจได้ เห็นไหม อันนี้เป็นอะไร
เซรั่ม
ครีมแป้ง นะครับ ดาราก็มาทำธุรกิจกับเรานะครับเขามีสินค้าตัวนี้นะครับคุณเขตก็มี น้ำยาที่มันฆ่าเชื้อโรคอ่ะฆ่าโควิดได้ด้วยนะครับไม่ต้องไปร้องเพลง Happy Birthday 2 จบด้วย นะฮะอันนี้ฆ่าได้เลยเขาบรรยายสรรพคุณมาแบบนั้นนะเขากล้าเคลมได้ด้วยนะครับอันเนี้ยโซเอาหมายถึงว่า มันมีการจัดโปรครับมันมีการจัดโปร แล้วมีสบู่ยี่ห้อหนึ่งนะครับที่ขายข้างนอกเนี่ยขายได้วันหนึ่งไม่กี่ร้อยก้อนนะครับแต่พอมาขายใน moomall วันละ 5,000 ก้อนไม่อยู่ นะครับ ราคาถูกด้วยใช้ดีด้วยวันนั้นเอามาจัดโปรครับ ตั้งแต่ 9 โมงใช้เวลาเพียงแค่ 25 นาทีนะครับหมดไป100 ชุดนะครับ400 ก้อนหมดภายในแค่ 20 กว่านาที นะครับอันนี้เป็นสบู่ นะครับนี่ก็คือหน้าตาของแอปพลิเคชันเรานะครับหน้าตาของแอปพลิเคชัน นะครับนี่ก็คือ แพลตฟอร์มที่ชื่อว่า moomall นะครับที่เรากำลังรวบรวมสินค้าที่ดี บริการที่ดีและมีคุณภาพนะครับเอาเข้ามาแล้วเรากำไรที่มันเคยแบ่งจ่ายผมสรุปง่ายๆแบบนี้ว่า เรากำลังเอากำไรที่เคยแบ่งจ่ายให้ กับพูดง่ายๆพ่อค้าคนกลางที่อยู่ข้างนอกครับเอากลับคืนมานะครับ มาแล้วก็เราเอามาจ่ายแบ่งจ่ายให้กับทุกคนเลยนะครับมันขึ้นอยู่กับความขยันนะครับขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเราว่าเราทำมากเราก็ได้มากเราทำน้อยก็ได้น้อยนะครับทำไม่ใช่บอกว่าต้องเอาสินค้าไปเดินขายนะครับไม่ต้องนะครับมันหมดยุคหมดสมัยแบบนั้นแล้วเราเพียงแค่ชวนเพื่อนนะครับถามเขาดูว่าเขามีรายจ่ายอะไรบ้างที่อยู่ในบ้านนะครับเขาซื้อยาสระผมซื้อแชมพูซื้อสบู่ซื้อยาสีฟันซื้อข้าวสารนะครับข้าวสารอาหารแห้งอะไรก็แล้วแต่ในบ้านเราอ่ะเราชวนนะครับมาซื้อใน moomall แล้ว moomall ก็จะให้ค่าแนะนำนะครับให้ค่าบอกกล่าวนะครับให้ค่าเหนื่อยนะครับวันนี้กับทุกๆคนที่เข้ามาร่วมธุรกิจกับ moomall นะครับแล้วเดี๋ยวในภาคแรกนะครับผมจะเบรกไว้ก่อนนะครับแล้วก็ในภาคถัดไป ผมจะมานำเสนอนะครับว่า แล้วมันที่บอกได้เงินเนี่ยเอามาแบ่งจ่ายเนี่ยมันแบ่งจ่ายยังไงอยากรู้ไหมครับ
อย่า
เบรกก่อนไหมครับหรือต่อเลย เบรกพักก่อนไหมครับเดี๋ยวมันจะเบื่อก่อนเนาะเบรกกินกาแฟนะครับผมบอกแล้ววันนี้เรามาคุยกันแบบสบายๆถ้าใครมีคำถามอะไรนะครับหลังจากนี้ขึ้นมาลองนึกคำถามแล้วก็ถามขึ้นมาได้ นะครับ โอเคเดี๋ยวเราเบรกก่อนครับเอาแบบสบายๆนะครับวันนี้นะมีเบรกมีกาแฟมีขนมนะครับโอวัลตินนะ เดี๋ยวเรามาต่อด้วยเรื่องของการรับรายได้ว่าเราเอามาแบ่งจ่ายกันยังไงกำไรที่เราพูดถึงเมื่อกี้เนี่ยครับ
โค้ชโอน้ำโค้ชโอไหนอ่ะ
ผมกินหมดแล้วเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวทานเลยพี่
เชิญเลยนะคะ
ขอบคุณมาก
มาเลย
ดีมากซื้อถ่านชาร์จดีกว่า เรามาชาร์จไว้
The way you shine. Take my hand, my dear, and place them both in mine.
ซื้อไปเลย เครื่องนี้ 1,000 กว่าบาท ก็ใช้ได้ นาน
You know you stopped me dead when I was passing.